น อืม
เฮ้
อืม สองเด็กกุมารน้อย
ย
มานั่งดูหอยทาก กลัวไอ้กลัวเอาพุ่นิยานเอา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 ระวังน้อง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 น้องน้องระวังตกระวังระวังเออ
ตัวตัว ตัว หนูตัว
เออเออเออย่านหอยทากเอาย่านหอยทากอืม อืมหอยทากตัวใหญ่เลยกำลังเดินมา
ไม่ไม่
กำลังเดินมา
ไม่ ไม่ไม่หอยชอบแกะไป
อืม เออมันจะเดินแล้วมันจะเดินแล้วตามันออกมาข้างนึงแล้วอ๋อเดินแล้วเดินแล้ว
อ่ะ ย่าย่าอันนี้จะ
อย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา
ออก ไป อ่ะ
เออปล่อยให้เขาเดินเขายังอยากเดิน เขายังอยากเดินเหมือนพี่อ้วนครับ
เอาอันนี้
เออไม่ต้องเอาไม่ต้องเอานะเขาเดินละเขาเดินละ เขาเดินละเขาเดินละเออ
เขาเป็นร่างแล้ว
อืม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเดินแล้วเขาเดินแล้วลูกเขาเดินแล้ว มาเบิ่งหอยทากพี่น้อง
เฮ้ยจ้า
<laughs> เด็กหน่อยยานหอยทาก <laughs> ครับลูกบับครับหอยทากลูกหอยทากหอยทาก
ตัว
หอยทากครับ
อันนี้ออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวมันหนีแล้วมันหลบทางแล้วมันหลบทางก็เป็น มันหลบทางเป็นครับ เห็นไหม
ตัว
เออ
ตัว
เออเขาหลบทางแล้ว
หนูตัวชา อาจารย์หนูเห็นขวดชาตอนนั้นเลย
อืม เออเออเหรอเห็นหอยทากตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่ หนูมาจับที่เจ้าหนูตัวหอยด้านหนูไปเยี่ยมนะ
อ๋อ แล้วจัว เอ้ยจัวหอยทากโอ้ยขี้มูกเอ้ยเป็นหวัดนะ
อาจารย์
อืมเป็นหวัดเป็นหวัด
หนูตัว หนูจะก้าวไปอยู่
<laughs> เด็กน้อยดูหอยทาก เออ เด็กน้อยดูหอยทากจะออกไปถนนนะคะ ห้ามออกไปถนนนะเดี๋ยวย่าไปล้างถ้วยก่อนนะ
เจ
โอเคนะคะ
ยังใช่ดอก
เออพี่พี่นั่งดูหอยทากกับน้องนะคะ น้องน้องระวังระวังหงายหลังน้องน้อง น้องเดินดีๆนะครับระวังหงายหลังครับ เออ ดูหอยทากดูหอยทาก นั่งดูตรงนี้กันนะ
มังมังไปแล้ว
ย่าไปล้างจานก่อนนะคะ เออนั่งดูตรงนี้
เอาเอาเอานี้มา
เออ ย่าไปย่าไปล้างจานอย่าเดินออกมานะ เออ มันไม่จัว <laughs> ย่านหอยทาก นักเลงหน่อยย่านหอยทาก ล้างถ้วยล้างชามกันพี่น้องจ้ะ ล้างถ้วยล้างชาม เปิดน้ำ เปิดน้ำจากถังเครื่องกรอง จากเครื่องไอ้กรองน้ำ ลงมาไว้ใส่ถังนี่ไว้ท่า เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะพี่นะพี่น้อง ล่านั้นเสื้อสิเปิดได้กะ ซาบ่ทันใจ ต้องเปิดใส่ถังนี่ไว้ให้เพิ่นพักน้ำไว้ พักน้ำพร้อมเปิดพักน้ำพร้อมพี่น้อง ปล่อยหลานไว้รถยามเช้ารถก็หลายหลายพี่น้อง รถหลายแห้งยามเช้าก็ได้ เฮ็ดอยากเฮ็ดกินให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน <laughs> เฮ็ดแนวอยากแนวกินให้หลานไปโรงเรียนแล้วกะ อ่าเจ้าของกะเฮ็ดธุระปะปังของเจ้าของนำพี่น้องหาหม่องตั้งกล้องบ่ได้ <laughs> ตั้งหม่องไหนดีนะ ปล่อยให้เพิ่นเบิ่งให้ก่อน เตรียมน้ำใส่อันนี้ไปให้หลานก่อน แนวหิวน้ำเพิ่นพี่น้อง สารงานฝีมือ ของกลุ่มแม่บ้าน ซอยเพิ่นซื้อ <laughs> ก็บ่ถูกก็บ่แพง อันละห้าสิบบาท ซอยเขาเจ้าซื้อเนาะจ้ะ กลุ่มแม่บ้าน ตื่นขึ้นมากะ กิจประจำวันกะ ลุกขึ้นมาหุงข้าวเฮ็ดแนวกินใส่บาตรเตรียมของให้หลานกินไปโรงเรียน ส่งหลานขึ้นรถ ดูแล คุณพ่อ ดูแลอาหารการกินในบ้านนำแน่ ดูแลเบิดซุแนวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เจนี่ก็ดูแลเบิดซุแนว แนวใดเบิ่งได้แนวใดเบิ่งบ่ได้ก็บ่เบิ่งล่ะ แนวใดเบิ่งได้ก็จังเบิ่งเนาะพี่น้องจ้ะ เตรียมมันกระบอกน้ำไว้เพิ่น เวลาเพิ่น เป็นคนที่มักน้ำเย็นแน่ก็เฮ็ดให้เพิ่นกินไปสั่นล่ะพี่น้อง อย่าออกไปข้างนอกนะ อย่าออกไปข้างนอกนะครับ เป็นหยังกระทึกแน่เมืองหลานพี่น้อง รถกะหลายยามมื้อเช้ารถเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพราะว่าหน้าบ้านข่อยมัน ทางผ่าน มันเป็นซอยตันอยู่แต่ว่าข่อยอยู่กลางบ้าน เขาเจ้าขี่รถออกไปเฮ็ดงานเฮ็ดการจั่งซี้รถก็แล่นออกแล่นเข้าเนาะพี่น้อง รถก็แล่นเข้าแล่นออกเฮาก็ต้องคอยเบิ่งหลานเฮา คือบ่ลง เจ้าเป็นอะไรหรือถึงไม่ลง กลัวก็อย่าไปอยู่ใกล้สิอย่าไปอย่าไปอยู่ใกล้กลัว อยู่อยู่ห่างๆ เออถ้ากลัวก็อยู่ห่างๆอย่าไปอยู่ใกล้ เธอก็อย่าไปใกล้เขาสิถ้ากลัวเขาอ่ะ ย่านหอยทาก ย่านหอยทากย่านแมงสาบย่านนั่นจิ้งจก อืม โอ้ย เฮ็ดประจำวันเฮ็ดงานบ้านพี่น้อง เป็นจังไดเนาะพี่น้องป้องไปสุขุสุคน ให้หน้าฟ้าทางเรียบร้อยไป เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำคือสิเอาขึ้นเราแนบไก่สิแล้วว่าสุคนแล้วเนาะพี่น้องจังไดก็ว่าปีใหม่เนาะ ฮะ ขี้มูกเหรอ โอ้แป๊บนึงลูกแป๊บนึง ขี้มูก ขี้มูกเดี๋ยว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 คุณย่าทำให้ค่ะ เดี๋ยวคุณย่าทำให้ค่ะโอ้ย เป็นหวัดเจ้าเป็นหวัด อ่ะ
แบงยักนี่แน่
เดี๋ยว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 
ว้า
โอ้โห
เฮโบ
คิดมูก
เฮโบค่ะ
คิดมูกครับ
เฮโบค่ะ
มีมีขี้มูกครับพี่น้องครับเออไป
เธอ เข้าไปเลย
อยู่ไหนอ่ะน้องอยู่ไหนระวังรถ น้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหนระวังรถนะ ไปแล้ว พี่น้อง ตื่นขึ้นมากับวุ่นวายจังซี่ล่ะ ตื่นขึ้นมาวุ่นวาย วุ่นวายคือคือคือเจ้ารุ่นเลข วุ่นวายซ้ำข้าเจ้ารุ่นเลขล่ะพี่น้อง เอาผ้า เช็ดชูเปียกไปเพิ่นก่อนเช็ด เป็นหวัดอากาศเริ่มเย็นแล้วก็ส่งเป็นหวัด <laughs> แล้วจะจักหน่อยสิได้ย่างไปเบิ่งพ่อใหญ่ มื้อนี้หลานน้อยผู้หนึ่งบ่ได้ไปโรงเรียนว่าซั่นว่าอั่นเขาสอบธรรมะ ซุมรุ่นพี่สอบธรรมะ อันเพิ่นก็รุ่นอยู่ป สี่เนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ไป เขาว่าอั่นรุ่นพี่สอบธรรมะครูให้หยุดเขายืมห้อง <laughs> ยืมห้องรุ่นน้องสอบธรรมะแบบ สอบธรรมะก็สินั่งห่างๆกันเนาะพี่น้องก็เลยอั่นขอใส่ห้องป สี่ <laughs> โอ้ย เฮ็ดไปซั่นละเนาะ <laughs> เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าไปเฮ็ดธุระปะปังก่อนเดี๋ยวสิมีแนวทางให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสุวรรณีหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ